ก็สวัสดีทุกๆคนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็จะมี เกร็ดความรู้ดีๆนะครับ เกี่ยวกับ Windows 11 นะครับ เป็นการพิมพ์ด้วยเสียงนะครับ ซึ่งฟังก์ชันนี้จะมีเฉพาะใน Windows 11 นะครับ ซึ่งเป็น ฟีเจอร์พิเศษที่มีขึ้นมานะครับ แต่เราอาจจะยังไม่รู้นะครับว่ามันมีนะครับ เป็นการพิมพ์ด้วยเสียงนะครับ ซึ่งมันจะมีแต่ภาษาอังกฤษภาษาจีนภาษาอะไรทั้งหลายแหล่นะครับ แต่ภาษาไทยเขาบอกว่ายังไม่รองรับ แต่ผมทดสอบดูแล้วครับ พิมพ์ได้ครับ แม่นเหมือนเดิมนะครับ ก็ พิมพ์ด้วยเสียงโดยเราอ่านเสียงเข้าไปในไมค์นะครับ ก็คืออ่านเสียงเข้าไปนะครับ ถ้าเป็นโน้ตบุ๊กจะง่ายเลย อ่านเข้าไปแล้วก็มันจะพิมพ์ตัวหนังสือให้นะครับ ไม่ใช่ Google พิมพ์ด้วยเสียงนะครับ เป็นของ Microsoft เองนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ ถ้าหากเห็นว่า คลิปนี้นะครับมีประโยชน์นะครับ เดี๋ยวเราไปทดสอบก่อนนะครับ กดปุ่มนี้ครับ Windows นะครับบวก H H นะครับ ถ้าเป็น สมัยผมเรียนผมก็ว่า H เลยนะครับ Windows บวก H เลยนะครับ แต่ครูภาษาอังกฤษบอกว่าบวก H นะครับ ต้องมีศูนย์ด้วย ก็เอาเป็นแบบนี้ละกัน H เลยนะครับ นะ Windows บวกตัวนี้ครับ H นะครับ กดขึ้นมานะครับ ลองดู นี่ครับ listening ครับ นี่ครับ นี่นะ ปุ่มนี้นะครับ ปุ่มนี้นะ นี่ครับ ถ้าหากเราอยากเริ่มเราก็กดปุ่มนี้เลยนะครับ นี่นะ เห็นไหม เป็นรูปไมค์ขึ้นมาครับ เราก็แค่ไปคลิกที่ตรงไหนก็ได้นะครับ สมมติว่าผมอยู่ในโน้ตแพดนี่แหละ เอ้า ผมอยากพิมพ์ใส่ตรงไหน ผมคลิกตรงนั้นนะครับ ผมคลิกตรงนั้นนะ อยากพิมพ์ภาษาไหนนะครับ ผมอยากอ่านภาษาไหน ผมต้องเปลี่ยนภาษาตรงนี้ก่อน นี่นะครับ ตรงนี้คือผมพูดไปต้องพูดภาษาอังกฤษนะครับ เดี๋ยวจะพิมพ์ให้ดูนะครับ ต่อไปนี้งานพิมพ์ Word นะครับ ไม่มีปัญหาแล้วครับ ขอแค่คลิกไว้นะครับ กด Windows บวก H ขึ้นมาใหม่นะครับ มันปิดไปเมื่อกี้ โอเค Hello, how are you today? I'm fine, thank you. And you? คลิกนะครับ คลิก Wow, you are beautiful girl. คลิกตรงนี้เพื่อหยุดนะครับ ถ้าหากเราอยากหยุดนะครับ ผมว่ามีเพื่อนมาอยากคุยกันก็ คลิกตรงนี้ครับนะครับ นี่นะ ถ้ามันเป็นรูปสัญลักษณ์แบบนี้ ที่มันเป็นสีน้ำเงินวึบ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 แสดงว่ามันกำลังพร้อมฟังเราอยู่นะครับ มันแม่นมากเลยนะครับนี่ ผมอ่านมั่วนะครับ ภาษาอังกฤษผมอ่อนมากนะครับ มันก็พิมพ์ได้นะครับ ถ้าผมอ่านดีนี่มันจะถูกเลย ต่อไปมาลองภาษาอังกฤษเดี๋ยวเฮ้ยมาลองภาษาไทยครับ ผมอยากพิมพ์ภาษาไทยเนาะ ผมคลิกไว้นะครับ ผมคลิกไว้ตรงนี้ตรง Word นะครับ แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้เป็นภาษาไทยให้เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ ผมคลิกไว้แล้วก็เปลี่ยนเป็นไทยเนาะนะครับ จากนั้นกด Windows บวก H เราขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะอัดเสียงนะครับ ตัวนี้อัดเสียงอยู่นั่นเนี่ยมัน listening เนี่ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งนะครับพูดไปแล้วนะครับ ตัวนี้พิมพ์ไทยอยู่เนาะ สวัสดีครับ ผมจากช่อง TLMS Studio นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้หน่อยนะครับ โอ้ มันพิมพ์ได้แม่นมากเลยนะครับ เห็นไหมครับ มีประโยชน์เลยนะครับ ถ้าสมมติว่าเราจะพิมพ์นะครับ เราจะพิมพ์โปรแกรมนะครับ เราจะพิมพ์งานใน Word นี่แหละนะครับ เราไม่ต้องไปพิมพ์อีกต่อไปนะครับ โปรแกรมนี้นะครับ มีใน Windows 11 นะครับ ให้เรียบร้อยแล้วก็พิมพ์ได้เลยนะครับ มันเป็นประเทศนะครับ ผมพูดไม่ชัดนะครับ มันก็เลยอ่านไม่ดีนะครับ ต่อไปผมจะสอนวิธีการตั้งค่าครับว่าเป็นยังไงบ้างนะ สมมติว่าผมจะอัดเสียงนะครับ Windows บวก H เนาะนะครับ ตรงผมหยุดไว้ก่อนเนาะ ตรงตั้งค่าครับ ตรงฟันเฟืองเห็นไหมครับ กดขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมจะบอกว่ามันคืออะไรนะครับ มีตั้งค่าได้ 2 อย่างก็คือ ตัวนี้อันที่ 1 นี่ Voice typing Launcher ครับ หมายความว่าถ้าผมติ๊กไว้นะครับ มันจะทำให้เวลาเราคลิกไปตรงไหนก็แล้วแต่นะครับ ตรง URL หรือว่าตรงไหนก็แล้วแต่ที่มันพิมพ์ข้อความได้ มันจะมีไอคอนแบบนี้โผล่ขึ้นมานะครับ มันจะเป็นไอคอนให้เราพร้อมอัดเสียงเลยนะครับ ผมเปิดไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองดูนะครับ ผมเปิดไว้แล้วก็ผมติ๊กรูปฟันเฟืองลงนะครับ แล้วก็กดปิดไปนะครับ ปิดไปแล้วนะ สมมติว่าผมคลิกที่ตรงนี้ครับ ผมคลิกตรงนี้นะครับ ตรงช่อง URL เนี่ยครับ มันจะมีไอคอนโผล่ขึ้นมานะครับ จะมีไอคอนเป็นรูปอัดเสียงครับ แล้วก็คลิกปุ๊บ แล้วก็พิมพ์ได้เลยนะครับ พูดไปเลยนะครับ แต่ของผมมันไม่ขึ้นเพราะว่าผมใช้โปรแกรมบันทึกหน้าจอนะครับ มันตีกันอยู่ตอนนี้ ผมใช้โปรแกรมบันทึกหน้าจอเพื่อสอนนะครับ มันก็เลยไม่ขึ้นนะครับ ปกติมันจะมีปุ่มไอคอนเป็นไอคอนขึ้นมาแถวๆข้างล่างนะครับ ข้างล่างนะ ท่านก็ลองดูเอานะครับ ส่วนอีกอันนึงนะครับ ตั้งค่าตัวนี้ก็ auto นะครับ อ่านว่าอะไรไม่รู้นะครับ ตัวนี้คือถ้าเราเปิดนะครับ มันจะเว้นวรรคอัตโนมัตินะครับ หมายความว่ายังไงนะครับ ถ้าผมพูดว่า how are you today ผมพูดต่อกันไปเลยนะครับ ตัวนี้นี่นะครับ ที่ผมตั้งค่านะครับ ที่ผมตั้งค่า Windows บอกเห็นดูนะ ที่ผมตั้งค่าตัวนี้ไว้นะครับ คือมันจะเป็นการเว้นวรรคอัตโนมัติถ้าเราหยุดนะครับ แต่ถ้าเราไม่ตั้งไว้ตัวนี้แบบนี้นี่มันจะพิมพ์ต่อกันไปเลยนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์เนาะลองดูนะครับ โอเค เรียบร้อยครับ ก็ประมาณนี้นะครับ พิมพ์ด้วยเสียงนะครับ วิธีการก็ง่ายๆนะครับ ก็แค่อยากพิมพ์ภาษาไหนก็ติ๊กภาษาตรงนั้นนะครับ ติ๊กภาษาตรงนั้นให้ Active ไว้นะครับ จากนั้น Windows บวก H นะครับ ปั๊บปั๊บเข้ามานะครับ สวัสดีครับผมนะครับ จากช่อง TLMS นะครับผม มันก็จะพิมพ์ให้เองนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ถ้าหากว่าเป็นประโยชน์ก็ฝากกดติดตามให้หน่อยนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยยิ่งดีครับ ก็ไม่เป็นว่าไม่ว่ากันเนาะ กดไม่กดก็แล้วแต่นะครับ ก็ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ